โมเมนต์สุดซึ้ง แอลลี่ ปล่อยโฮกลางเวที หลังร้องเพลงไม่ตลกของพ่ออ่ำ ทำแฟนคลับต่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น The Concert Show Cover Night Live Starlight and Moonshine ในเพลงของอ่ำอมรินทร์นิติพล กับเพลงที่ชื่อว่าไม่ตลกเลย ซึ่งในโมเมนต์นั้นเอง แอลลี่ได้ปล่อยโฮกลางเวที ถึงกับร้องเพลงต่อไม่ได้เลยทีเดียว ซึ่งทำให้แฟนคลับและคนดูต่างตกใจกันยกใหญ่ พร้อมกับส่งเสียงให้กำลังใจอย่างเต็มที่ โดยแอลลี่ได้เผยว่าที่ร้องไห้นั้น ก็เพราะกลัวว่าจะร้องเพลงของคุณพ่อได้ไม่เพราะเหมือนที่คุณพ่อร้องไว้ และในช่วงโมเมนต์ที่แอลลี่ปล่อยโฮนั้น อ่ำอมรินทร์ได้วิ่งขึ้นมาโอบกอดลูกสาวไว้อย่างอบอุ่น และต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำเอาแฟนๆ และคนดูในฮอลล์ต่างซาบซึ้งกับความรัก ความผูกพันของพ่อกับลูกสาวเป็นอย่างมาก จากนั้นอ่ำอมรินทร์ได้จับไมค์ร้องเพลงเพื่อเป็นเพื่อนลูกสาว ซึ่งเป็นภาพที่อบอุ่นและน่าประทับใจสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้